ครับสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี รักทุกคนบ่ไกลก็ดีไกลก็ดีอ่าวันนี้ก็มาอยู่ หิมคลองพี่น้องหิมห้วย หิมห้วยหิมคลอง มาถ่ายเบิ่งต้นไผ่ที่ปลูกไว้พี่น้อง หิมห้วยแฟนเอามา ต้นมะนาว นาวอยู่หิมคลองแดงแดง เอาคาเสริมพี่น้อง ตาคา คาให้ปลูกไปเลย คาเสริมไว้ หิมคลอง ของห้วย มาหดน้ำมันก็เลยมาเข้ามาหัวมาส่วน มาหดน้ำเองนะ ก็ไผ่ เห็นคลองจังบ่อนอยู่ ก็ไผ่ก็ไผ่กิมซุง กำลังงามเลยเนาะ บรรยากาศหนาวเย็นๆ อยู่ห้วยอยู่สวนคือเก่านะพี่น้องเอ้ยมาเลาะเบิ่ง มักนาว มักนาวมันแก่ล้น มักนาวทึกเลยทิ่มสะสุสะสายเลย บอนมาบอนอยู่ของหลังบ้าน ประมาณนี้พี่น้อง น้ำคลอง ของหลังบ้านพี่น้องเด้อเนี่ยของที่มาจากเคียนว่าของที่ปลาอะไรนะน้ำใสอะไรเนี่ย น้ำใสแล้วปลาก็ไหลด้วยพี่น้อง ขึ้นจนบุรีบัวบัวเลย ไทยบ้านก็จะใช้ของ น้ำในของนี่นะพี่น้องของมันจะเคียนเนี่ยของมันจะเคียนโดยตรงเลยนะลงไปน้ำปลาสักของพี่น้อง ลมพัดแห้งพี่น้องเบิ่งลม กกซีหน้าเหรอห้ามือนะ เบิ่งลม ก็ไปเคียนนั่นคือสีลมวิววิวเลยไม่ได้ขึ้นไปเคียนหลายมือแล้ว เดี๋ยวมือหน้าที่ไปถ่ายให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ว่าสีหน้าบ่หนาวเด้อเคียนเด้อข้างหลังเคียนไปถ่ายเบิ่ง ครับผม แตกนอขึ้นมาแล้วแทงนอแล้ววะ กิมสูงคือปุ๊บปีเดียวปีหน้านี่ก็จะเริ่มมีนอยะหลายแล้วเฮีย อยู่ห้อยหัวอยู่ส่วนพี่น้องเอ้ย มัน ของหลังบ้านครับเพื่อปลา ลงเพื่อให้เขาไม่ปิดเบ็ดไว้ยังกันนะ สะโดหลายนะ สะโดจนขี้ยานนะเห็นเหมือนนั้นขึ้นมาตัวเท่าค่านะ ประมาณนี้พี่น้อง หิมของหิมห้วยหิมของ ขายธรรมชาติ บ้านบ้านสวนๆในเบื้องที่พี่น้องเด้อ ก็ไผ่ที่พูดขึ้นมาก็ไผ่ซิมสูงติดฮักเบิดแล้วแทงนอเบิดแล้ว โอ้สโนสโนก็มีสโนปลูกไว้สโนก็ สิบกว่าต้น นี่ต้นนึงหัก ปลาสโนนี่ มันถึงที่เป็นบักนาวพี่น้องเด้อ นาว นาว มากกับเขามาก เนี่ยคาปลูกไว้หวานนี่นะ คา ครับผม ครับผมพี่น้อง อี พี นี้ก็ขอทักทายสวัสดีเพียงเดี๋ยวพี่น้องเด้อ แต่ อี พี หน้าไทยมึงไหม มาเลาะหัวละส่วนเก่าพี่น้องครับผมสวัสดีครับ